สัมมาวุตโต ปกุปปติ คนพาลแม้พูดดีๆ ก็โกรธ สวัสดีทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันแล้วหนึ่งอย่าง อีกส่วนก่อนที่ฉันจะวิสัชนาไขคำทำนาย บุคลิกนิสัยท่านที่เกิดในราศีนี้ให้ฟัง ขอทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปของฉันด้วยนะ หรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความพึงพอใจของท่านทั้งหลาย จะเป็นการดียิ่ง ขอบคุณ ชาวราศีธนู ท่านที่เกิดตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม รูปร่าง โดยทั่วไปมักมีรูปร่างสูงโปร่ง กระฉับกระเฉง มีบุคลิกทะมัดทะแมง ใบหน้าเปิดเผย สดใส ดูร่าเริง มีท่าทางเหมือนนักผจญภัย รักธรรมชาติ บุคลิกและนิสัย เป็นคนที่รักอิสระ รักการเดินทาง ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตรงไปตรงมา ไม่ซับซ้อน เปิดเผย จริงใจ และมีอารมณ์ขุน มองโลกในแง่ดี เชื่อมั่นในโชคชะตา มีวิสัยทัศน์กว้างไกล บางครั้งอาจเผลอพูดตรงเกินไป จนคนอื่นรู้สึกเสียใจ โรคประจำตัว ควรระวังโรคเกี่ยวกับตับ สะโพก ขา และไขข้อ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว หรือปวดเมื่อยบริเวณหลังล่างจากการเดินทางบ่อย จบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ โปรดรอคลิปราศีถัดไป ขอบคุณที่ฟังจนจบและกดแชร์ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกๆ ราศีด้วย เทอญ